ตื่นเช้าขึ้นมาก็ย่องเข้าสวนหน้าบ้านกันเลยนะคะสวนเล็กๆหน้าบ้านของเราซึ่งตอนนี้ฝนตกนะคะแล้วก็จะมีของปลูกหรือว่าผลไม้รากไม้เนี่ยปลูกไว้ที่หน้าบ้านเยอะเลยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือต้นน้อยหน่าซึ่งวันนี้การเดินทางของต้นน้อยหน่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันจ้ะ เมล็ดน้อยหน่าที่เราโรยไว้ในกระบะนะคะหลังจากที่เขาโตเต็มที่แล้วหรือว่าโตซึ่งแข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำมาชำในแก้วหรือว่าในถุงจะเป็นแก้วพลาสติกที่เรากินน้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะเลือกต้นน้อยหน่าที่แข็งแรงเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำเขามาขึ้นจักรยานเลยค่ะวันนี้เราจะปั่นจักรยานไปนากันนะคะก่อนจะไปนานะคะเราจะแวะร้านค้านะคะในชุมชนนะคะเป็นในหมู่บ้านนะคะซึ่งจะเป็นร้านค้าที่ก่อนจะไปนาเนี่ยเราจะต้องแวะทุกครั้งเลยนะคะมาซื้อนมมาซื้อขนมนะคะมาซื้อเครื่องดื่มที่จะไปทานที่นากัน พอเราเลือกเครื่องดื่มเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการปั่นจักรยานไปนากันเช่นเคยนะคะเพราะว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนดำนะคะซึ่งจะเป็นถนนลาดยางต้นข้างหน้านี่คือจะเป็นไม้สักนะคะต้นสักซึ่งจะเป็นของทางหลวงเขานะคะที่เขามาปลูกไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็จะปั่นจักรยานไปนากันแบบนี้เลยนะคะทุกวันเลยนะคะบางวันถ้าแม่เขาไม่ไปนานะคะเราก็จะนำมอเตอร์ไซค์ไปนา ขอบอกเลยว่าการปั่นจักรยานไปนาเนี่ยบรรยากาศสองข้างทางเนี่ยดีสุดๆเลยนะคะทุกคนมีทั้งทุ่งข้าวสีเขียวนะคะทุ่งนาสีเขียวบรรยากาศเย็นสดชื่นเลยนะคะช่วงนี้ฝนตกอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะบางทีใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยก็อึดอัดเหมือนกันนะคะทุกคนไม่ค่อยโล่งนะคะเพราะว่าบ้านแต่ละหลังที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ติดกันเลยนะคะอึกกระทึกคึกโครมบ้างก็มีนะคะบางทีนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ทุ่งนานะคะจะโล่งนะคะอิสระเสรีนะคะเราจะทำอะไรก็ได้นะคะตรงนี้ก็ปั่นจักรยานนะคะมาถึงสระน้ำของนาแล้วนะคะเป็นสระเป็นคลองแล้วก็ปั่นจักรยานมาอีกทีหนึ่งก็แป๊บเดียวนะคะก็มาถึงที่ไร่ที่สวนของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะนำต้นน้อยหน่านะคะไปวางก่อนนะคะเราจะไปหาจุดที่เราจะปลูกกันนะคะว่าจะปลูกตรงไหนนะคะแต่ว่าปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกใกล้ๆกันนะคะใกล้ๆกับต้นน้อยหน่าเดิมที่เราเคยปลูกไว้นะคะก็จะปลูกเรียงกันไปเลยนิสัยของน้อยหน่าหรือว่าต้นน้อยหน่าเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำแช่หรือว่าน้ำท่วมนะคะเพราะว่าถ้าน้ำแช่หรือว่าน้ำท่วมเนี่ยจะทำให้ต้นเขาเน่าหรือว่ารากเน่าแล้วก็ตายนะตอนนี้นะคะเล็งจุดปลูกได้แล้วค่ะทุกคนนี่เรามาขุดหลุมกันนะคะก็ไปหาจอบมาก่อนพอหาจอบมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาขุดขุดขุดนะคะแต่ว่าขุดหลุมนี่คือก็ให้ลึกพอสมควรนะคะแต่ก็ไม่ต้องลึกมากเท่าไหร่แค่พอที่เราหย่อนถุงหรือว่าหย่อนต้นน้อยหน่าลงไปแล้วนะคะก็ให้ต้นเขาไม่งนเงนะคะให้ต้นเขาอยู่ได้เราก็แกะแก้วออกเลยนะคะแกะแก้วออกจากต้นเขานะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใช้ดินกลบ ดินที่เราขุดขึ้นมานะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกดินเขาก็ยังชุ่มชื้น ดินยังแฉะอยู่นะคะทำให้ปลูกค่อนข้างง่ายพอใช้ดินกลบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดเขานะคะ กดดินให้แน่นๆเลยนะคะ หรือไม่ก็เหยียบๆสักหน่อยนึงก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็พอเขาแน่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะไปหากระบอกน้ำหรือว่ากระบวยน้ำนะคะ มารดน้ำเขาสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ความชุ่มชื้นกับเขานะวันนี้เราจะนำต้นน้อยหน่ามา2ต้นก่อน เพราะว่าที่เราเพาะไว้ที่สวนหน้าบ้านเล็กๆของเราเนี่ยยังเหลืออีกหลายต้นเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราต้องค่อยๆเอามานะคะรอให้เขาแข็งแรงก่อน เพราะว่าบางต้นเนี่ยเพิ่งชำไปนะคะ แล้วก็พอเราปลูกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำกิ่งไม้ กิ่งนี้ก็จะเป็นกิ่งของต้นพยุงนะคะ ที่เราทำการตัดกิ่งหรือว่าลานกิ่งไปเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ เราก็นำกิ่งเล็กๆของเขาไว้นะ เพื่อที่ว่าเราจะนำกิ่งของเขาเนี่ยมาปักเป็นจุดเป็นมาร์คให้กับผักของเราหรือว่าต้นไม้ของเรา ผลไม้ของเราซึ่งยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะคะ บ้านสวนไร่นานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะนำปอกล้วยหรือว่าเชือกกล้วยนะคะ ในสวนในไร่ของเราเนี่ยไปชุบน้ำไปแช่น้ำก่อน แล้วก็มาตัดเป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็นำมาผูกระหว่างกิ่งไม้และต้นน้อยหน่านะคะ เพื่อที่ว่าเวลาลมพัดหรือว่าลมโยกมาเนี่ยเขาจะได้ไม่เอ็นไป เพราะว่าเราเพิ่งปลูกลงดินด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้ลำต้นเขาเนี่ยค่อยๆเจริญเติบโตแล้วก็แข็งแรงในที่สุด ตอนนี้ต้นน้อยหน่านะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปเราก็จะมารดน้ำทุกวันทุกวันนะคะ เพื่อที่ให้เขาเจริญเติบโตต่อไป หลังจากนั้นเราก็จะมานั่งทานข้าวกันค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ